สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อวอนะคะเนาะ ได้ยินข่าวว่างวดก่อนคุณพ่อวอ เพิ่นเข่าสามศูนย์ศูนย์สามค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ทองมีสามดาวก็เลยสิมาติดตามคุณพ่อวอนะคะเนาะว่าคุณพ่อวอเพิ่นสิให้ สูตรเลขคำนวณ
แม่นอยู่เคยว่ามันเข้าได้
ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวด้วยนะคะ
บ่ได้ คำนวณเบิ่งใหม่
กับไปเบิ่งคลิปของคุณพ่อวอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อวอสวัสดีค่ะ
ดีดี
ตามไปเบิ่งนะคุณพ่อว่าเนาะงวดนี้เพองวดที่ผ่านมาคุณพ่อว่าเขาตกกลับ ตัวกลับก็ถือว่าเขาได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขซื้อถึงเป็นตัวกลับ มันก็ต้องกลับไปกลับมาอยู่ดีแล้วคนเฮา นั่นแล้วก็ต้อง
มันหลายตัวมันกลับเอาไว้แล้วมันหลายมัน
เอา
สิบสองตัวพุ่นนะครับ
ก็ลองเบิ่งครับงวดนี้บ่แน่อาจจะเข้าตรงๆก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อาจจะเข้าตรงๆก็ได้ครับผม มันเปิดแล้ว เอาครับผมเอาเลยพ่อ
เอาเลยเนาะ
ครับเอาเลยครับผม
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งงวดก่อนก่อนเนาะ
ครับผม
นี่งวดก่อนที่แต่บ่ได้เฮ็ดแต่บ่ได้เฮ็ดออก
อันนี้ไปเบิ่ง
เอฟ ซี เพราะว่า มันบอกมัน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 บ่กลับ มันบ่กลับตัวตรง
โอ
มีแต่ตัวก้ลับ
ครับ
ก็เลยบ่เฮ็ดบัดนี้เลย
อืม
เรื่องมันไปอาทิตย์กลับเมืองเลยเฮ็ดลองเบิ่งเรื่องเขา
โอ้
นี่งวดที่แล้ว
อันนี้งวดก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นงวดก่อน
ชัดเจนครับท่านผู้ชม ตัวเลขชัดเจนแล้วบัดนี้คุณพ่อเรามีปากกาเขียนแล้ว
งวดที่แล้ว
<laughs> งวดที่แล้วครับ ผมพ่อเราให้เก้าสองศูนย์ครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ว่าศูนย์สามมันก็น่าจะกลับไปอยู่ได้พอเราเน้นศูนย์สามอยู่แล้ว ก็น่าจะกลับสามศูนย์ไว้อยู่ได้ครับท่านผู้ชม เอา ว่าเป็นอย่างนะครับผ่านไปแล้วก็คือต้องผ่านไปคือว่าล่ะครับถ้าเบิ่งตัวใหม่
เออ อันนี้
ว่าพ่อเราสิเน้นในตัวใด
อันนี้อันนี้งวดก่อนเนาะ
ครับ
บัดนี้บัดนี้งวดนี้นะบัดนี้
ครับผม
เออเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางบ่จังซี่หรอกอันนี้งวดนี้เด้อ
งวดสิบเจ็ดกพหกหานะคะท่านผู้ชม
เออ ตัวนี้ตัวนี้บ่แม่นเด้นี่
สามศูนย์บ
ครับ
เออบ่แม่น
แมน
สามศูนย์มันออกแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นตัวนี้ล่ะ
ตัวตั้งมันสามศูนย์
แม่น
สามศูนย์นี่เป็นตัวตั้งเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่ แม่น
โอ้ยจะไปเอาถึงเนี่ย โอ้ยจีจับ
ให้เน้นหาสองบ่คะคุณพ่อ
มันจะเป็นเนี่ย
แม่นตัวนี้เน้น
อันนี้ดิ
หาสอง
นี่ตัวตัวรองมันนี่
ตัวรองตัวใดนะคะคุณพ่อ
เจ้าพยายามจับเป็นสิ่งที่ว่า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งกับแปดห้า
สี่หนึ่ง
กับแปดห้า
อ๋อก็แปดห้า
อืม
โอ้ตัวตัวร่องมันส
แม่น
ี่หนึ่ง
ค่ะ
กับแปดห้า
ก็แปดห้าตัวเน้นให้ห้าสอง
แม่น
ห้าสองค่ะ
เนี่ย มาตรงกันก็เลขใหญ่บัวอีกอะเนาะห้าสองสองห้านี่ท่านผู้ชม ของคุณพ่อเราเป็นห้าสองแต่ว่าของยายบัวเนี่ยเป็นสองหาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อืม
แปดสี่นี่มาแต่จากไหนเราวงกลมนี่
ตัวนี้ตัวสำคัญเหมือนกัน
ตัวสำคัญ
แม่นบ่บอกตัวนี้ตัวสำคัญให้ไป
อืม ให้มาแต่บ่บอกที่มาแม่นบ่คะให้เลขแต่บ่บอกที่มาตัวนี้
บ่ ตัวนี้ตัวนี้บอกบ่ได้
บ่ได้
<laughs> แปดสี่นี่บอก
อืม
บ่เราบอก
บ่ได้ค่ะ
แม่นบอกบ่ได้
บ่ได้ว่าซั่นเด้
แปดสี่กับห้าสองนี่เน้นมันบ่คะพอบ่
แม่น
แปดสี่กับห้า
เน้นแปดสี่แปดสี่
เออ
สอง
นักมันแปดสี่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ทำกันนี่ละ
โอ้ซ้ำกันเลยครับ
ทำกัน
แม่น
หาสองกับแปดสี่นะคะเน้น
อ่าสองแปดสี่อัน นักซ้ำกันครับท่านผู้ชม
งวดนี้มันก็จะมีอยู่สี่หนึ่งห้าสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหกสามเจ็ดสี่แล้วก็แปดห้าเก้าหก
สาม
แล้วก็แปดสี่ตัวพิเศษบอกว่าให้เน้นๆเด้อพอพอว่าแล้วว่า กับว่าแตกต่างกับห้าสองครับแปดสี่นี่ครับผม
อืม
ว่าแตกต่างกับห้าสอง
ตัวตัวนี้ก็หมุนหมุนหัวมันได้เด้อนี่
ใช่ก็พอ
ตัวนี้หมุนหัวมันแน่นี่
โอ้ หกสามนี่บ่
แม่น
หมุนหัวก็จะเป็นเก้าสามบ่พอ
<laughs> บ่ฮู้แหล้วหมุนหัวเนาะ
แม่นบ่
<laughs> มันสิเป็นหยังบ่ฮู้
<laughs> กัน กันกันหมุนหัวก็มีแต่เก้าสามมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น แต่ว่ามันตัวนี้มันสำคัญกว่าหมู่ มันดิ้นได้
ๆอืม
อืม มันดิ้นได้
แม่น
แต่ตามจริงสูตรหวยคำนวณมันก็ต้องมาเต็มสูตรมันก็จะเป็นจังซี่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
มันก็หลายตัวจังซี่ล่ะครับ แต่ว่าก็บ่แน่ครับ
แต่ว่ามันน่ะบ่ตรง
ในนี่อาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่ไป
อืม
โดนอกโดนใจท่านผู้ชม อยู่ในอกในใจของท่านผู้ชมอยู่แล้วก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะก็ได้ไปเสริมอีกความมั่นใจให้ท่านผู้ชมอีกว่า
มันมีแต่ตัวกลับ
เออเลขของคุณพ่อว่าก็มีตัวเข้ากับของเฮาตัวนี่หรือว่าตัวใดมันบ่เข้าจักตัวนี่ก็ยังพ่อว่าบอกล่ะครับ ผมก็คือวงกลมให้ก็คือห้าสองกับแปดสี่ครับผมเนาะห้าสองแปดสี่เอาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเดี๋ยวพอเที่ยงจะ ส่องให้เบิ่งนานๆครับผมเนาะตัวเลขก็บ่หลายดอกครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมสูตรน้อยคำนวณ บางท่านแห่งเป็น
ตัวตัวนี้
สิบกว่าก็มีเนาะ
ตัวนี้มีที่ไปที่มาซื่อๆ
มีอยู่บ่พ่อ
<laughs> นี่
อันเขามีก็บอกสู่ฟัง
มาแต่ไสคะ
แต่บ่บอกตัวนี้บ่บอก
แหน่ เอา
บ่บอก
บ่บอก
<laughs> บ่มีอยู่แต่บ่บอก
มีอยู่แต่บ่บอก
บ่แต่บ่บอก
อืม
<laughs> มันเคยเข้าหลายแต่ละบ่พ่อตัวนี้
ตัวนี้บ่
ครับ
มันก็เข้าอยู่เด้อ
อืม
แปดสี่
ฟังมาเด้อครับท่านผู้ชมแปดสี่
แปดแปดสี่นี่เป็นตัวสำคัญเนาะพอเทืองเนาะ
แม่นสำคัญกว่าหมู่
แม่น
พอวอนี่เพิ่นมักแข้งเด้อครับ
แปดสี่นะคะเนาะ
เพราะว่ามันมีที่มาเพิ่นว่า อยากมีที่มาอยู่ครับท่านผู้ชม
มีที่ไปที่มา
ครับ ก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะพอเทืองเนาะ
แม่น
ถ้ามันมีโชคมีลาภนำกันครับ แปดสี่
แปดสี่กับห้าสองท่านผู้ชม
อืมตัวตัวรองมันนี่งามเลยนี่ตัวรองก็ได้
สี่หนึ่งกับแปดหาเนาะค่ะเนาะตัวรอง
อืมตัวรองมัน
คุณพ่อฝันดีบ่ครับ
บ่แล้ว บ่คือเก่าหั่นล่ะ
คุณพ่อเพิ่นบ่ค่อยฝัน
บ่ค่อยฟันดอก
บ่เคยฝันหยังเลยเนาะครับเนาะ
อืม
มันมันมามันมาตัวเก่าคืองวดก่อนนี่บ่นี่มาตัวเก่าเลย
ค่ะ ห้าแปดเนาะสองห้าเนาะ
เออมันเข้าตัวเก่าอีก
อืมตัวเลขมันมาคือกันเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
นี่
แต่ว่างวด
นี่งวด
แต่ว่า
ก่อนนี่คุณพ่อให้ให้เน้นศูนย์สามก็
นี่ นี่
เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมศูนย์สามสามศูนย์ซื้อกลับก็ถือว่าเข้า
นี่มัน มันมาคือ มาตัวเก่า
ครับ
มันหมู่นี้แต่ตัวเก่ายังมาตัวเก่านี่
ค่ะ
มา
แม่นเบิ
ค่ะ
ตัวเก่าแต่ว่าให้
ดนี่ตัวเก่าบ่ได้นี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะตัว
ให้กลับกันเนาะค่ะเนาะคุณพ่อเนาะ
เออเดี๋ยวมันมาตัวเก่า
เก่า
อืมมาตัวเก่าแต่ว่า
อืมงวดหนึ่ง
อืม
ให้กลับ
ก็พอเนาะ
มาตัวเก่าเบิดเลย
อืม
อืม
นี่งวดที่แล้วมันมาตัวเก่า
ค่ะ
งวดนี้ก็ยังมาตัวเก่าอยู่เลย
อืมห้าสองเนาะ
หมู่นี้แต่เก่าเลย
ครับ
วันนี้แต่ตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
หมู่นี้แต่ตัวเก่า
อืม
อืม
มันมันมามันมามันมาหนี พี่แต่ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
อืม
ตัวสามศูนย์นี่บ่แม่นเด้อครับท่านผู้ชมตัวสามศูนย์นี่คือตัวคุณพ่อเราเอามาตั้ง
เออ
ครับเพิ่นเฮ็ดให้ครับจะได้อยู่สี่หนึ่ง ห้าสองหกสาม เจ็ดสี่แล้วก็แปดห้าเก้าหกครับผมเนาะจะมีอยู่สองสี่หกชุดคือเก่าครับเลขคุณพ่อวอกับซ้ำเก่าครับหกชุด แต่ว่าเพิ่นมีตัวพิเศษให้งวดนี้เพิ่นว่า เห็นมันมาดูเพิ่นว่า เลยเอามาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับก็คือแปดสี่ครับผมเนาะที่วงกลมให้นะครับตัวเด็ดๆงวดก่อนคุณพ่อเพิ่นก็ขีดให้เป็นศูนย์สามครับแต่ว่ามาสามศูนย์เนาะงวดนี้คุณพ่อเพิ่นวงกลมให้เป็นห้าสองกับแปดสี่ เอา ถ้าท่านผู้ชมท่านใดอัน อาจจะมีตัวเลขที่ว่าไปตรงกับตัวของท่านผู้ชมอยู่แล้วครับห้าสองกับแปดสี่ก็สามารถลงทุนได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มักกะจัดครับผมคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อบ่ท่านบ่มีความฝันบ่พ่อ
บ่
แต่คุณพ่อว่าเราก็หาหาความฝันยากคือว่าล่ะครับ
บ่ฝัน ถ้าถ้าฝันปุ๊บเลยมันสิตรงปุ๊บเลยเห็นมันงวดก่อนนั่นเขาเขาลอตเตอรี่เก้าสองอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
โอ้เนาะ
ถ้าฝันมันจี้ให้ตัวเดียวเลย
ค่ะ
เห็นตัวเดียวเลยเก้าสอง
เออเถียงกันอยู่หั่นละเก้าสองนั่น
อืม
ที่งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาน่ะถ้าฝันฝันแบบนั้นมันจะมาเถียงกัน
ครับ ครับ โอ้
นี่นี่นี่มันบ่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 เถียง
ครับ
อยู่ซื่อๆบ่พันหยังเลย
ครับบ่ฝัน
คือเก่าตัวนี้ยังบ่พันนี่
ตัวนี้ก็บ่ฝัน
แม่น
แต่ว่าขีดลงแต่ว่าให้อยู่แล้วว่าเป็นศูนย์สาม
เออเออ แม่น
อืม
มันบ่มัดตรง
ครับ
น้อยเทื่อมันจึงมัดตรง
อืม
มันมาให้แต่ตัวกลับ
มันจะเป็นตัวกลับนะพ่อเนาะ
แม่น
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับท่านผู้ชมเนาะ
คำสิกลับออกมันก็หลายโพด
บ่แล้วเราก็กลับตัวที่พ่อเราวงกลมให้ที่ล่ะ
งวดงวดที่แรกก็บ่ได้บอกกันบ่เที่ยงกันมาอยู่ไอ้
ครับ
ไอ้เพิ่นมาอยู่แต่บ่ได้บอกเขียนไว้
เราก็กลับเอาตัววงกลมที่ล่ะนั่นยังห้าสองเห็นว่ามันก็ไปตรงกับเลขยายบัวได้นั่นคันกลับปั๊บเป็นสองห้าก็ตรงกับเลขยายบัวปั๊บเลยไหนบอกครับแปดสี่สี่แปดนั่นกลับเอาตัวนั้นที่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ อืม
เห็นบ่สี่หนึ่งนี่ก็ไปตรงกับเลขคุณยายประไพสายจวดได้นี่ ที่ว่ามีไพ่ดำเพิ่นมากระซิบบอกนั่นกุมารทองของคุณยายประไพนั่น
สี่หนึ่ง
ไพ่ดำเพิ่นหนีไปเที่ยวมา กลับมาบัดนี้ว่าเอาเลขมาบอกคุณยายเนาะกระซิบข้างหูสี่หนึ่งกับสามแปด โอ้ตัวนี้ก็เกือบตรงเนาะมันเป็นแปดสี่สี่แปดเนาะก็แม่นกลับเนาะ <laughs> ฮะเรือมาท่านใดชื่นชอบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาเที่ยงก็บอกไปยังสั่นละไปอยากโอ้
อ่า
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิสรุป
นี่ไงครับพอเที่ยงก็ไปหาเลขมันจะเลขหนาเนาะมาพี่
ตัวเลข ให้ท่านผู้ชม เขียนใส่สมุด
เลขหนามันจะเป็นหก
ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
หนึ่งสอง สองแปดสี่นี่แหละครับหลายๆครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมเนาะ
เลขของคุณพ่อวอนะคะเนาะสูตรคุณพ่อวอ
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ซึ่งงวดวันที่หนึ่งกพคุณพ่อวอ
ครับเบื้องเบื้องหลัง
ได้ศูนย์สามค่ะท่านผู้ชม ก็ถือว่าถือค่ะท่านผู้ชมศูนย์สามสามศูนย์เนาะค่ะเนาะ
เบื้องหลังการถ่ายถ้ำครับครับ พ่อได้ตัวเลขก็จะหันเสียไปเสียมาเลยครับท่านผู้ชม
แต่ว่างวดนี้งวดวันที่สิบเจ็ดกพหกห้านี่คุณพ่อวอได้สี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
เสียไปเสีย
สี่หนึ่งหกสาม
โอ้เย็นดีเนาะพ่อใหญ่บ่เนาะ
แปดห้าแปดสี่ห้าสอง
ถ้าอยู่พี่เนี่ยมันดีกว่าทั้งหน้ามันมันบ่มีเสียงรบกวนนำแหม
เจ็ดสี่เก้าหก แต่คุณพ่อวอเพิ่นให้เน้นห้าสองค่ะท่านผู้ชม ให้เน้นเน้นห้าสอง กับแปดสี่ค่ะท่านผู้ชม
แม่นผมผมก็อยู่พี่แล้วผมก็ เดี๋ยวมานอน
ห้าสองแปดสี่นะคะเนาะ
เยอะสบาย
เลขคุณพ่อวอตรง
เขานั่งกินสบายเป็นหยังรถก็ดัง
ใจท่านผู้ชมเลขตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน
ข้างหน้ายังรถแล่นไปแล่นมา
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
จักขี่ฝุ่นขี่แง่ ครับ
เฮงเฮงรวยๆสวัสดีค่ะ
จักขี่ฝุ่นจักควนรถ ไม่อยู่สีสว่างสว่างแต่บนแน่โลกแน่เห็นแต่ปาก